สวัสดีครับผม มื้อนี้พาไปหาไข่มดแดงครับผม ไปลุ้นนำกันสิได้บ่เนาะครับ เอาตัวแรกครับผม ครับ ไปลุ้นนำกันครับ โอ้ เล่นอันนี้ไข่
หาเหลือห้างหนักๆ ที่ไข่อยู่เนาะ อุ้ย ถอยๆ ผมห้างหนักๆ มา ห้างตัวนี้มันหนัก ห้างหนักนี่
มาเนี่ยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เออ
ยังมีบ่
มี มี
เอ้า โอ้ เยอะอยู่ ไข่ใหญ่เลยครับนี่ ทางนี้มีไข่ไหม โอ้ มดแดงเล่นงานครับ ตัวแรกเอ้ย เอาไข่มดแดงมัน นี่
นี่
โอ้ นี่ เอาดิ โอ้ย ไปอยู่ข้างว่าแง่งกัน เห็น ไปเลย นี่วะ
มด มด มด
โอ้ มันมีเป็นบางต้น เออ ต้นมันใส่ก็ใส่เนาะ
ต้นข้างหน่อยเป็นไม้เป่งแล้วก็มี ไปก่อน
เป็นไง มีนะ โอ้ย มี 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 มี
ใบอ่อน บ่ชำนาญปานใดแหละ
เอา
บ่เคยเอา
เอาตัวแรก <laughs> ลองเบิ่ง โอ้ย หมดเล่นงานขนาด
คือกัน
เอาตามสวนครับ ตามไฮ่ยางครับผม ลองเบิ่งสิได้กินบ่เนาะมื้อนี้ เอาเบิ่งครับ
ไม่เป่งเนี่ย
เป็นเป่งเลย อ๋อ เล่นงานขนาดบัดนี้ เออ โอ้ย
โอ้ย มีแนวอยู่ มีแนว
ค่อยๆ ตัวนี้
ค่อยจังมดแดงกัดนี่นะ
โอ้ย ไอ้เป็นมดดำก็มีว่ะตัวนี้
ไข่ออกเลย ไม่เป่งไตเลย เอาบ่เป็น
ไม่เป่งก็มีครับ ไข่ก็มี ครับ เอาตัวแรกครับ มาเบิ่งพอได้กินนำเพิ่นบ่ แดงหลาย โอ้ย อุ้ย มีบ่ล่ะ
น่ะ ที่ห่างละมั้ง
ที่ห่างไง
ลอง ถอย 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 บ่มี
นะ มักมีไข่มด มดงาม ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มีบ่ เออ เป็นเป่งครับ
หมดเลย
โอ้ มันเป่งงามเลย
ยังว่ามันมีไข่ใหญ่นี่ ใส่ถุงต่างหากเลยนะ มัดมันเลย
โอ้ย เอาไข่มดแดงเทื่อแรก มดแดงกัดขาครับ จะไปส้มเลย
นี่บ่ โอ้ มันดำ
มันดำต้องเอาลง
ตกไปไหนเนาะ เอาสักที โอ้ นี่พวกนี้เอา หมู่มันกันนะ
เอาให้คำตามมันละ ลองหั่งก่อน ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ นี่บ่ อ้าว พอได้ พอได้ พอได้